วันนี้จะพามาดูสับปะรดอัปเดตหน่อยนะป่าแปลงนี้เพราะว่าอ่าจริงๆแล้วเราตั้งใจว่าเราว่าจะตัดอาทิตย์นี้กันใช่ไหมแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าโรงงานติดตรุษจีนเดี๋ยวจะปิดแล้วนะเปิดวันจันทร์อีกวันหนึ่งแล้วเขาก็ปิดตรุษจีนเขาเลยยังไม่แจกโควต้าเราก็เลยต้องมา ดูอัปเดตว่าสับปะรดเขาจะสุกเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปตามไปดูกันนะว่า สีของสับปะรดเป็นยังไงบ้างไปไปดูกันจ้ะ สีเขาก็ยังออกไม่จัดมากนะเพื่อนๆก็คือว่าแต่ว่าสีเขาเริ่มเข้มแล้วเดี๋ยวให้ดูว่าตอนนี้สีของสับปะรดนะเขาออกประมาณนี้แล้วนะเพื่อนๆถ้าสมมติว่าอีกสักวันนี้มันเสาร์อาทิตย์จันทร์ อังคารเอ่อหยุดตรุษจีนใช่ไหม ตรุษจีนก็หลังตรุษจีนก็ประมาณ ไม่รู้ว่าตรุษจีนเขาหยุดถึงวันที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวเราลองดูกันว่าอีกสักห้าหกวันหรืออีกสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสีเขาจะ อ่าไปประมาณนั้น นี่ตอนนี้สีเขาเข้มแบบนี้แล้วนะเพื่อนๆ สีเขาออกแบบว่าสีดำแล้วอ๋ออ่ะดำแล้วเนี่ยดูลูกเล็กลูกนี้ไม่ได้คุมลูกดู นี่ ลูก นี่ สีก็เริ่มเข้มแล้วนะเดี๋ยวเราลองไปดูที่ว่าตรงไหนที่ว่าสีเขาสุกเหลืองแล้วบ้างไป ไปดูไปเดินดูกันว่าในไร่เนี่ยตรงไหนที่มีที่ว่าเขาสุกแล้วบ้าง เราก็กลัวเหมือนกันว่าเดี๋ยวจะแบบสีจัดเกิน เพื่อนๆดูอันนี้สี ลูกนี้สีเริ่มเหลืองแล้วเนาะ ก็มีบ้างที่ว่าสีเริ่มเหลืองเนี่ยเดี๋ยวดูปะปลายกัน นี่ สีที่แบบว่า เหลืองแบบนี้มีไล่ลูกแล้วเหมือนกันนะเพื่อนๆนี่นี่ว่าโอ้อันนี้สุกเหลืองมากเลย ก็คือว่าพอลูกเขาออกไม่เท่ากันเนี่ยสีมันก็จะแบบว่า อ่าตัวสับปะรดก็จะ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วนะเพื่อนๆก็ ก็มีสุกที่ว่าเหลืองจัดๆอายุห่างๆลูกแต่ที่เหลือก็จะเป็นสีเข้มๆเดี๋ยวเราค่อยมารอดูรอลุ้นกันอีกทีนึงนะว่าอีกสักห้าหกวันที่ว่าเราจะได้โควต้าเนี่ยอ่าสีของสับปะรดเนี่ยเขาจะไปได้ขนาดไหน เดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะว่าเวลาตัดเราจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะแปลงนี้นะ